เมื่อวานที่ผ่านมาท่านอาจารย์ได้พูดถึงอานาปานสติ
อือฮึ
ในส่วนที่ว่า พระพุทธองค์ตรัสไว้ ในแง่มุมของผู้ที่อาจจะปฏิบัติแล้วกายโยกโคลง
อือฮึ
ว่าเป็นเพราะจิตโยกโคลงทีนี้อย่างอื่นเนี่ย
อืม
มีอะไรอีกบ้างอะคะที่ท่านคิดว่าคนส่วนใหญ่เจอ
อืม ก็เรื่องของปฏิกูลไม่ปฏิกูลมะ
ค่ะ
อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเราอยู่เรื่อยๆการที่เราเห็นอาหารอร่อยๆนะแล้วอยากไปกินเราก็ต้องพิจารณาให้เป็นของ
ค่ะ
บูดเน่า แตกสลายให้เป็น
ค่ะ
มองเป็นอุจจาระปัสสาวะให้เป็นนะ
อือฮึ
การที่เรามองของปฏิกูลให้ไม่ปฏิกูล เช่นเรามองเห็นสิ่งโสโครกนะเห็นอุจจาระปัสสาวะก็มองว่าเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติมองได้เป็นมองออก
ค่ะ
นะ และมีวิธีมองทั้งสองอย่าง คือปฏิกูลและไม่ปฏิกูลให้เป็นอุเบกขาคือเฉยๆกับมัน
ค่ะ
ไม่นึกอิจฉาละอาใจ นะในอารมณ์ไม่เป็นที่น่าพอใจ
ค่ะ
และไม่เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญกับอารมณ์เป็นที่น่าพอใจอย่างนี้
ค่ะ หมายถึงว่านี่คือ มรรควิธี ของการเจริญอานาปานสติ
อ่าฮะ ใช่เราก็จะมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติก็คือลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกอย่างนี้
ค่ะ คือเหมือนกับว่าเราก็อยู่กับดูลมหายใจ ไหลเข้าไหลออกไป
อือฮึ
แล้วก็พิจารณาอย่างเรื่องปฏิกูล
อือฮึ
สมมุติว่าอยู่กับกองขยะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ เราก็มองว่า นี่ไม่เป็นปฏิกูลนะคะด้วย
เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ
วิธียังไงคะท่านคะ
ก็รู้ลมหายใจเข้าออกของเราเฉยๆ
ค่ะ
นะ หรือมีวิธีพิจารณาไปว่ากองขยะอะไรทั้งหลายก็ล้วนเป็นธาตุตามธรรมชาติ
อ๋อว่าเขาเป็นธาตุตามธรรมชาติ
นะ อือฮึ อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอานาปานสติ
อือฮึอือฮึ
ท่านอาจารย์คะทีนี้อยากจะกลับเรียนถามจากประสบการณ์ของ คนอื่นด้วยนะคะที่มักจะมาถามท่านอาจารย์อยู่เรื่อยๆว่าเนี่ยพอหลับตา
อือฮึ อือฮึ
อยู่กับลมหายใจเจริญอานาปานสติแล้วจะเจออย่างโน้นอย่างนี้อะค่ะ
อืม อ่าฮะ
เพราะอย่างกับส่งออกอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ
ดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องทั่วไป
อ่าฮะ
แต่บางคนเนี่ยเขาเจออะไรพิสดารมากอะค่ะเอาแบบพิสดารพิสดารนะคะท่านอาจารย์คะ
อืม ก็ บางคนนั่งไปเสร็จแล้วเห็นว่ามีช้างวิ่งเข้ามาจะมาชนตัวเองตกใจอย่างนี้นะ หรือไม่ก็รู้สึกว่าตัวเองพองใหญ่ไปเรื่อยๆหรือรู้สึกว่าตัวเองลอยขึ้นมา หรือไปเจอผีเจอเปรตอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วคนพวกเนี้ยจิตส่งออกหมดลืมลมหายใจตัวเอง
ค่ะ
เพียงแค่ละความเพลินในอารมณ์นั้น แล้วกลับมารู้ลมหายใจตัวเองทุกอย่างจะจบแล้วนะ
ค่ะ
จิตรับรู้ได้ทีละอารมณ์ จิตรับรู้สองธรรมชาติพร้อมกันไม่ได้
ค่ะ
อืม
ท่านอาจารย์พูดลัดสั้นมากเลยคือไปเจอปุ๊บเอากลับมาที่เก่าเลยจบเลย
อือฮึ ใช่ ใช่
ขออนุญาตถามระหว่างทางนะคะ
อ่าฮะ อือฮึอืม
คือเข้าใจว่าคนเนี่ยเจอช้างยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะมันก็น่าตกใจพอสมควรแล้วแต่แบบเห็นอย่างที่ดิฉันเคยบอกเพื่อนบอกเห็นเปรตอ่ะโอ้หน้าตาน่าเกลียดมากเลยนะมาตั้งหลายตัวนะคะ
อ่าฮะ อืม อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ชะโงกหน้าจะมากัดนะคะ
อือฮึ
แล้วบอกว่าเขาเนี่ยต้องอยู่กับลมหายใจจนกระทั่ง ครบหมดทุกตัวค่ะแต่เรามีความรู้สึกว่า
อืม
เราคงทนอยู่ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
สิ่งที่อยากทราบก็คือว่าเขาเห็นอะไร นะคะมัน
อือฮึ
เป็นบางคนถามว่านี่คือเจ้ากรรมนายเวรไหม มีอะไรหรือเปล่าทำไมเรานั่งสมาธิแล้วเราจะต้องไปเห็น
อือฮึ
อย่างนี้
อือฮึ
ค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจ เราเนี่ยชอบไปสนใจเนื้อหาของอารมณ์ จิตไปรับรู้อารมณ์แล้วนั้นไปสนใจเนื้อหาของอารมณ์
ค่ะ
พุทธเจ้าเนี่ยให้รับรู้แล้วก็วางเลย
ค่ะ
ถ้าโยมรับรู้ปั๊บวางเลยเนี่ยโยมแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเปรตมันมีกี่ตัวหน้าตายังไง เพราะว่ามันปล่อยเร็วมาก แค่รู้ว่าเป็นเปรตพัววางละกลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิมอืม
เพราะท่านอาจารย์พูดแบบนี้เท่ากับเปรตมันไม่มีสิคะเพราะเราสั่งเปรตวางเปรตได้แล้วเปรตหาย
อืม อืมอืม
อย่างนี้แปลว่ามีหรือไม่มีกันนะคะ
นะฮะ คือเปรตมีอยู่แต่จิตเราเนี่ยปรุงแต่งเองหรือเปล่า
ค่ะ
นะ สภาวะที่จะเข้าไปเห็นได้เนี่ยมันจะต้องยังไงนะเห็นได้ด้วยอิทธิปาฏิหาริย์หรือเปล่านะ
ค่ะ
ด้วยการทำฤทธิ์ได้ด้วยการเข้าฌานที่สี่ไปหรือว่าเห็นได้ด้วยการที่เรา <coughs> จิตปรุงแต่งไปเอง
ค่ะ
หรือว่าหลับฝันและไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ รู้สึกตัวมาทีอ้าวหายไปยาวเลยกลับมารู้ลมหายใจใหม่มันคือมันเป็นได้หลายกรณีมากนะ
ค่ะท่านอาจารย์คะทีนี้เดี๋ยวจะขอถามทีละกรณีเลยละกัน
อือฮึอือฮึ
อย่างกับกรณีแรกเนี่ยถ้าไหลไปเนี่ยพอเข้าใจว่ามันปรุงแต่งเองใช่ไหมคะปรุงแต่งเองเนี่ยวางเองก็หายเพราะว่าไปปรุงแต่งเอง
อือฮึ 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 อืม
ทีนี้ในอีกกรณีหนึ่ง ก็คือ บางคนที่มาคุยด้วยนะคะเขาบอกเขาปฏิบัติมานานแล้ว
อือฮึ อืม
เขาเหมือนกับพยายามจะเล่าให้เราฟังคือจะตรวจสอบกันไงว่า คุณนั่งแล้วเป็นยังไงบ้างเขานั่งแล้วเป็นอย่างนี้นะคะเราก็บอกเราก็ไม่เห็นเจออะไรเลยนะเรามีแต่ว่า
อืม อือฮึ อือฮึ
จะส่งออกอยู่เรื่อย
อ่าฮะ
ก็เลยเข้าใจว่าเขากำลังจะพยายามบอกว่าเขาก้าวหน้าหรือเปล่าที่ไปเห็นแบบนี้นี่ถือว่าเป็นความก้าวหน้าไหมคะ
ความก้าวหน้าคือการไม่สนใจ ไม่มีใครมารู้ไม่มีใครย้อนกลับมาดูว่าใครเป็นคนไปเห็น
ค่ะ
มีแต่สนใจสิ่งที่ตัวเองเห็นสิ่งที่ตัวเองได้ยิน
ค่ะ
แต่ใครเป็นคนเห็นเป็นคนได้ยินเป็นคนรู้สิ่งเหล่านั้นก็คือจิต
ค่ะ
จิตก็ไม่ใช่เราอารมณ์ก็ไม่ใช่เรา
ค่ะ
เราเนี่ย มีแต่สนใจสิ่งที่จิตไปรู้
ค่ะ
หลงสองชั้นละหลงผู้รู้ว่าเป็นเราทั้งที่ไม่ใช่เรา
ค่ะ
และไปหลงอารมณ์ที่ผู้รู้ไปรู้ซึ่งไม่ใช่เราและก็ดันคิดว่าเป็นเราอีก
ค่ะ
โยมมีหน้าที่เห็น อารมณ์ที่ไปรู้เนี่ยเกิดดับจนกระทั่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราแล้วก็ต้องมาเห็นตัวจิตไงเกิดดับ และต้องยอมรับว่าจิตไม่ใช่เราอีก
ค่ะ
แต่นี่เรายัง สนใจในสิ่งที่จิตไปรับรู้แสดงว่าความเป็นเรากับจิตเนี่ย 100% อยู่ด้วยกันละ
อ๋อค่ะ
นั้น พอไปรู้อารมณ์อีกดันไปสนใจเนื้อหาของอารมณ์ไม่สังเกตว่าอารมณ์เนี่ยมีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การเห็นเกิดขึ้นมาแล้วการเห็นจะดับไป
ค่ะ
ไม่สังเกตเป็นก้อนรวมภาพรวมว่าสิ่งที่มีนั้นที่รู้มานั้นมีการเกิดปรากฏและดับปรากฏ
อืม
เนี่ยปัญญามันไม่ลงมาที่อริยสัจสี่ไม่มาที่ปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสคือเกิดและดับ
ค่ะ
มันดันไปสนใจเนื้อหาของอารมณ์นะ
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะไม่รู้ว่าจะต้องใช้ปัญญาอย่างไรหรือว่าปัญญาพวกนี้เกิดขึ้นมาเอง
ใช่
ค่ะ
ก็คือไม่ได้ยินได้ฟังในคำสอนของพระตถาคต
ค่ะ
ว่าปัญญาที่แท้จริงก็คือการเห็นการเกิดดับหรือการเห็นสมุทัยและนิโรธเห็นอริยสัจสี่นั่นเอง
เพราะฉะนั้นการที่เข้าถึงพุทธวจนะ
อือฮึ
ก็จะทำให้ เรามีวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องกับสิ่งที่เรากระทบกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนั้นถูกไหมคะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
หมายถึงว่าคนพวกนี้ที่ อาจจะปฏิบัติมานานแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองได้เห็นสิ่งเหล่านี้เพราะมีความพิเศษในตนเนี่ย
อือฮึ
ก็ใช้วิธีเดียวกัน
อือฮึ
คือทำความเข้าใจ ว่าเป็นเรื่องเกิดดับได้
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ไม่ต้องไปยึดติดกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ขอเรียนถามค่ะท่าน
อ่าฮะ
บางที เรารู้ด้วยปัญญาแต่มันเป็นปัญญาที่เกิดจากการ
อือฮึ อือฮึ
นึกคิดโดยตรรกะเพราะเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยแค่ประเดี๋ยวมันก็ดับแต่เรารู้โดย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ทฤษฎี
อือฮึ
ไม่ใช่รู้โดยที่
อือฮึ
จิตมันรู้ขึ้นมาเอง
ก็มันหายไปไหมล่ะถ้ามันหายไปก็คือหายก็คือรู้แล้ว
ค่ะ
แค่นั้นเอง
อย่างนี้เรียกว่ารู้ด้วยปัญญา
จะ ด้วยปัญญาแล้ว นะ เรารู้ทฤษฎีมาและเอาทฤษฎีมาใช้กับการรู้การเห็นตรงนี้สัญญาที่จำได้มาเนี่ยผู้เจ้าบอกเป็นสัญญาที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชามันไม่ได้ผิดอะไร มันต้องมีความจำได้ก่อน และเอาความจำได้นั้นมาใคร่ครวญพิจารณา นะมาใคร่ครวญพิจารณาว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าตามที่ได้ยินได้ฟังมา
อืม
เมื่อเห็นว่ามันแมทกันแสดงว่านี่คือสัจจะความจริงเรียกว่าธรรมนั้นทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้นอุตสาหะจะเกิดขึ้นเพียรพยายามเห็นต่อไป เนี่ยมันอยู่ในหลักการรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอนทั้งหมดเลย อย่างนี้
ค่ะ
ตอนนี้
แล้วอย่างที่พระอาจารย์
อือฮึ
อธิบายว่าอย่างสมมติจิตเราไปรับรู้อารมณ์ทีหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
ความก้าวหน้าในการปฏิบัติคือเราต้องปล่อยวางให้เร็วที่สุด
ใช่
คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเวลาไหนสมควรจะใคร่ครวญพิจารณาเวลาไหนสมควรที่จะปล่อยวางให้เร็วที่สุด
อ๋อถ้าใช้มรรควิธีละนันทิคือปล่อยอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ปล่อยอย่างเดียว
ครับ
นะ
ทุกผัสสะที่กระทบปล่อยหมด
ว่า ทุกภาษาที่กระทบปล่อยหมดถ้าต้องการบรรลุเร็วทั้งดีและไม่ดีถูกต้อง
ทั้งดีและไม่ดี
เพราะเหตุผลคือการเข้าไปดับชาติคือการเกิด ซึ่งจะนำไปสู่ชราและมรณะไม่ต้องใคร่ครวญอะไรขณะเนี้ยที่ปล่อยพวกเนี่ยใคร่ครวญแล้วเห็นแล้วเห็นว่าคือดับ ตรงนี้เกิด หลุดไปพวกตรงนี้ดับตรงนั้นเกิด
ทั้งกุศลและอกุศล
ถูกต้องใช่ใช่
แสดงว่าการใคร่ครวญก็ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
แค่นี้ก็เรียกว่าใคร่ครวญแล้ว
อืมครับ
เราคิดว่าใคร่ครวญจึงต้องปรุงแต่งไปยาวๆไม่ใช่เนี่ยมองเห็นเนี่ยเกิดดับนี่ใคร่ครวญแล้ว
อ๋อถือว่าได้ใช้ปัญญาแล้วอ๋อ
แค่นี้นะ
คือ
ชั่วละเนี่ยแค่นี้
ท่านคะ
คือให้จิตอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ใช่เอากลับมาแค่นี้
ท่านคะ ขออนุญาตถามลงรายละเอียดตรงนี้ให้ชัดอีกนิดหนึ่งเหมือนกับว่าสมมุติถ้าเราปฏิบัติแล้ว
นะ นะอืม
มันวอกแวกไปคิดเรื่องนู้น
อืม อืม
เรื่องที่เกิดมาแล้วเรื่องที่ยังไม่เกิดเนี่ย
อืม อืม
แค่เราทิ้งได้นี่ถือว่า เราเห็นเกิดดับแล้ว
ได้ เห็นเกิดดับแล้วแค่นี้
แล้วเราก็ทิ้งได้ไวขึ้นเนี่ยก็คือรู้ว่ามาเนี่ยแล้วทิ้งก็คือเห็นเกิดดับแล้ว
นะ ใช่ ใช่
ทำไมมันง่ายจังล่ะคะ
ชั่วละ
ก็
คือ
หลักการแค่นี้ไม่มีอะไร
ถ้าอย่างนี้บอกทำไมมันง่ายจังล่ะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะมันต่อด้วยหมายถึงสภาวะที่ทิ้งมันดับเห็นแต่ดับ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 อย่างเดียวเนี่ย
อืม
ก็รู้เท่าทันดับดับดับไปใช่ไหมคะ
เห็นแต่ดับอารมณ์เดิมดับหรืออารมณ์ใหม่ดับหรือยังไง
อารมณ์ใหม่ดับไปด้วยมันเกิดขึ้นดับคือรู้รู้ดับรู้ดับรู้ดับตลอดเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
สภาวะแบบนี้ค่ะ
ก็เห็นโทษมันอ่ะเห็นความดับอ่ะ โยมเห็นอะไรดับล่ะ สุขเกิดมาเห็นดับทุกข์เกิดมาเห็นดับแสดงว่าโยมกำลังจะเห็นความไม่ใช่ตัวตนจริงของมันแค่นั้นเองอ่ะอืม
เท่ากับการทิ้งได้ไวเนี่ยจริงๆนั่นคือเราเห็นดับและเห็นเกิดดับแล้ว
อืม อืม อืม
การรู้ว่าเขามาคือเราเห็นเขาเกิดแล้ว
อืมอืม
อ่า
ใช่ไหมคะแล้วการที่เราบอกต้องปล่อยเขาไปนี่คือเราเห็นดับแล้ว
อืม อืม
ก็เข้าใจง่ายนะคะถ้าพูดอย่างนี้
อืม คือมันแล้วแต่ใครจะมองมุมไหนอ่ะ
ค่ะ
ขณะที่จิตไปรู้อารมณ์ตรงนั้นน่ะจะมองว่านั่นอารมณ์นั้นเกิดก็ได้หรือมองว่าอ๋อนี่ลมหายไปคือดับ ใช่ไหมมันมองได้สองมุมอ่ะอยู่ที่เราเนี่ยเพ่งไปที่ตรงไหน
ดับตรงนู้นเกิดที่นี่เกิดที่นี่ดับที่นี่มันก็เหมือนกัน
ใช่อ่า ใช่มันก็เหมือนกัน
ดับที่ลมกับดับ
พอเรามีสติกำลังเพลินกับอารมณ์มีสติดึงกลับมาที่กายพัว ตรงโน้นดับ ตรงนี้เกิด
เพียงแต่เราจะเห็นไม่เห็นนั่นเอง
ใช่เราจะเห็นไม่เห็น
ท่านอาจารย์คะแล้วถ้าสมมุติว่า
อืม
ในขณะที่เราต้อง คอยดูว่าใครเยี่ยมมาแล้วก็ทิ้งเข้าไปอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคะแต่เราก็รู้สึกว่าเราสงบด้วย
อือฮึอือฮึ อือฮึ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเราได้อะไรไหมหรือมันไม่ได้อะไรหรอก
ก็ได้
ค่ะ
จิตมันตั้งมั่นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วไง
อันนี้เท่ากับเป็นฌานหนึ่งอะไรได้ไหมคะเหมือนกับเรารู้สึกสงบนะแต่ในขณะนั้นเราทิ้งพวกนี้ตลอดเวลา
อือฮึ อือฮึอือฮึได้
ใช่ไหมคะ
ได้ เพราะฌานหนึ่งเนี่ยโยมต้องดูว่า ขณะนั้นที่เราทิ้งเนี่ยไม่มีอกุศลเลย
ค่ะ
มีแต่ความคิดวิตกวิจารที่มันจะคิดเรื่องธรรมะเรื่องโน้นเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยโยมวางแต่อกุศลไม่มีเนี่ยปฐมฌานละใช่ไหม
ค่ะ
และอารมณ์ที่เราวางไปวางไปวางไปเนี่ยนั่นก็คือเรามีสติ
ค่ะ
มีสติรู้ตัวเร็วไหมถ้าเราละได้เร็วก็แสดงว่าเรามีความก้าวหน้า
งั้นก็พอใจชื้น ฟังดูคล้ายกับจะก้าวหน้าค่ะนั่นค่ะ
อาจารย์ครับแล้วอย่าง คำว่าการดึงก็ดีทิ้งการปล่อยการวางคือใน เราปฏิบัติเนี่ยได้ยินคำพวกนี้ หลากหลายมีนัยยะต่างกันยังไงบ้างไหมครับ
ก็แล้วแต่ ถ้าการเอากลับมาเนี่ยพุทธเจ้าก็จะเรียกว่าสติการระลึกได้ระลึกได้กลับมาตรงนี้ใช่ไหม ส่วนการปล่อยการวางก็คือการละนันทิ ปล่อยวางอารมณ์นั้นไปอย่างเนี้ย การละนันทิก็คือการวางความพอใจในสิ่งสิ่งนั้น ที่พระเจ้าบอกว่าถ้าเธอเพลินก็เรียกว่าเธอพอใจ ถ้าเธอพอใจเธอก็จะเพลินกับมันมันโยงกัน หรือบอกว่าพระองค์บอกว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปาทาน ถ้าเธอเพลินแสดงว่าเธอยึดแล้ว บอกเราไม่ยึดหรอกแต่ฉันเพลินตลอดเลยฉันรู้ตรงนี้น่ายึดแล้วเห็นไหม
อืม
นี่พระเจ้าเตือนเพื่อเห็นแง่มุมว่าเธอบอกว่าเธอไม่ยึดนะแต่เธอกำลังรู้อารมณ์นั้นเธอยึดแล้วนะ
ถ้าสมมติว่า <laughs> ในระหว่างปฏิบัติไปเนี่ย มันก็มีทั้งเรื่องที่เข้ามาแบบที่ชอบกับไม่ชอบ
อือฮึ
นะคะอย่างที่บอกว่าเพลินเนี่ย
อือฮึ
สมมุติว่าเราก็แบบนะก็พยายามอยู่ตลอดเวลาเลยแต่เรื่องนี้มันดีจังเลยขอเพลินต่อไปสักหน่อยนึงเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคอะไรไหมคะสำหรับการปฏิบัติ
ก็มีความเสี่ยง ว่าถ้าเราตายไปในขณะนั้นเนี่ยนั่นคืออัตภาพใหม่ภายหน้าของเราทันทีเพราะนั่นก็คือภพของเรา
อืม
และถ้าเราตายไปก็คือยังปรินิพพานไม่ได้เพราะยังมีภพอยู่ใช่ไหม
ค่ะ เพราะฉะนั้น
เพราะไม่รู้ความตายจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่
ค่ะก็จึงไม่ควรที่ จะไปให้ความสนใจ เพราะเท่ากับว่าขณะนั้นประมาทนะคะ
ใช่ ขณะนั้นประมาทแล้ว การที่จิตรู้อารมณ์ขึ้นมานิดนึงเนี่ยเรียกว่าจิตมีภพละมีสถานที่เกิดพุทธเจ้าบอกภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจดุจมูดคูดอุจจาระปัสสาวะอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ท่านอาจารย์คะทีนี้ระหว่างที่เราพยายามฝึกปฏิบัติเนี่ยบางทีเราอาจจะ ปฏิบัติ แบบเหมือนกับไม่เป็นกิจจลักษณะนะคะแต่ตั้งใจอ่ะเช่น
อืม อืม
ทำอะไรอยู่อยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาได้
อืม
ว่าเราเดินเนี่ยเรารู้สติกับการเดินนะคะก็ได้สักแป๊บเดียวแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อ
อืม
แล้วเดี๋ยวมาขับรถตอนเดี๋ยวเราจะพยายามขับรถแบบ
มีสติ
มีสมาธิอยู่กับลมหายใจอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ถือว่าเราปฏิบัติอานาปานสติไหมคะนับได้ไหมคะ
ได้แล้ว เลยลัดนิ้วมือแล้วโยม
แล้วมันไม่เสียหายเลยคะเพราะว่าอ่านในเนี้ยเหมือนกับว่าท่านบอกว่าให้อะไรนะคะ
อ่าฮะ
คู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเนี่ย
ก็โยมยังไม่มีเวลาเนี่ยโยมจะคู่ขาทั้งวันได้ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ได้ คนเราก็ต้องมีกิจกรรมอย่างอื่น อาบน้ำขับถ่ายกินอาหารเพราะนั้นทุกอิริยาบถพระเจ้าจึงบอกว่านี้ถ้าเรารู้ตรงนั้นเนี่ยเป็นสติเหมือนกัน
ค่ะ
พระเจ้าบอกการก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดูการคู่แขนเหยียดแขนการหยิบบาตรจีวรสังคติการดื่มการเคี้ยวการลิ้ม
ค่ะ
การอุจจาระปัสสาวะการมาการไปการพูดการนิ่ง
ค่ะ
นะการหลับการตื่นเห็นนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าจดเย็นเลย รู้ตัวหมด
การเจริญอานาปานสติในลักษณะนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้ไหมคะ
ได้หมดนะ
เหรอคะ
ก็แค่ลัดนิ้วมือผู้เจ้าก็บอกไม่เหินห่างจากฌานละทำตามคำสอนพระศาสดาละ นะ ยิ่งเราทำมากผู้เจ้าบอกยิ่งดียิ่งทำมากยิ่งดี อย่างนี้ ถ้าเราตายในชั่วลัดนิ้วมือ ก็อยู่ที่ว่าเนี่ย <coughs> เราเนี่ยจะปล่อยวางขณะลัดนิ้วมือหรือเปล่า เพราะถ้าลัดนิ้วมือนั้นเนี่ยเรามีสติอยู่ตรงนี้ได้ แต่พอจบจากนั้นเนี่ยจิตก็แสวงหาภพต่อ แต่ถ้าขณะลัดนิ้วมือขณะเนี้ยเราเห็นว่าโอ้ทุกอย่างเกิดดับไม่เที่ยงปล่อยวางพวก จิตหลุดพ้นได้ มันหลุดพ้นได้ขณะชั่วลัดนิ้วมือ เพราะฉะนั้นจิตก็สร้างการเกิดต่อไปก็คือไม่มีอุปทานแล้วเพราะว่าปล่อยวางแล้ว อย่างนี้
ค่ะประสบการณ์อื่นๆที่มี ผู้ปฏิบัติมาถามท่านอาจารย์ที่คิดว่าท่านผู้ชมควรจะรู้เอาไว้มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า <coughs> พอ รู้ลมหายใจเข้าออกแล้วเนี่ยจิตนิ่งสงบแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อไป ก็เป็นคำถามที่เจอมาก
ค่ะ
สิ่งที่จะทำหลังจากจิตสงบแล้วคือเห็นการเกิดดับต่อไป พุทธเจ้าจะบอกว่าเมื่อเธอจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยให้เธอเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี เข้าไปเฝ้าดูจิตที่ตั้งมั่นให้ดีเฝ้าดูให้เห็นอะไรความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนพระเจ้ายืนยันว่าขันธ์ทั้งห้าเนี่ยยังทำงานอยู่ในฌานทั้งสี่ เธอจะต้องตามเห็นการเกิดดับต่อไป นะเพราะฉะนั้นถึงแม้จิตจะนิ่งแล้วก็ตามนั่นคือนิ่งมากกว่าเคลื่อน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่านิ่งสนิทเลย นิ่งณขณะหนึ่งแต่ปั๊บเดี๋ยวเคลื่อนแต่เคลื่อนนะนิดเดียว กลับมานิ่งใหม่
อ๋อ
เพราะจิตมันนิ่งมากเคลื่อนนิดเดียวกลับมานิ่งใหม่ไอ้ตอนที่เปลี่ยนนิดเดียวนิดเดียวเนี่ย
ให้เราสังเกตตรงเนี้ย
สังเกตตรงนั้น ถ้าเราไม่ตั้งใจจะสังเกตเราก็จะไม่เห็นขณะที่เคลื่อนนิดเดียวเรากลับเป็นมันก็ไปเป็นตัวเดียวกัน
อืม
เช่นว่าขณะนี้นิ่งคิดนิดเดียวสงบดีจังเลย แหมไปละแค่นี้ก็ขยับละ
แค่นี้ก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมกลับมานิ่งใหม่ เอ๊ะจะออกจากสมาธิดีไหมอย่าพึ่งเลยนี่ขยับละนิดเดียวปั๊บ
อันนี้คือขยับ
เคลื่อนละ นิดเดียวนะไม่ได้ปรุงอะไรเลยขยับนิดนิดนิดเนี่ยเกิดดับหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
แต่ความเป็นเราไปพร้อมกับมันกลับมาพร้อมกันไปพร้อมกันกลับมาพร้อมกันแค่นี้เอง
และก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายถูกไหมคะแต่เป็นเรื่องที่จะไปต่อ
มัน ใช่มันไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายเราเลยไม่คิดว่ามันเป็นกิเลสไง และคิดว่ามันไม่เห็นเกิดดับอะไรเลยนี่
ไม่เห็นเกิด
ใช่ เข้าใจอะไรเข้าใจเกิดดับไม่ได้เข้าใจอะไร นะ ความเข้าใจต้องชี้ลงไปที่อริยสัจสี่
เข้าใจต้องไปที่ตรงนั้น
นะ อย่างเดียวปัญญาเครื่องเจาะทางกิเลสคือตรงนี้ฮะ
อย่างเดียว
เป็นปัญญาระดับหนึ่งในการวิเคราะห์วิจัยธรรมะเคลื่อนไปในการพินิจพิจารณาก็จัดเป็นปัญญาระดับหนึ่งเหมือนกัน นะ แต่ถ้าเราต้องการ <coughs> ปัญญาที่ละเอียดขึ้นเนี่ยก็คือเคลื่อนปุ๊บก็คือดับเลย
ดับเลย
มันจะละเอียดกว่าไงเหมือนกับสมาธิที่พระเจ้าบอกสมาธิที่ไม่มีวิตกวิจารเป็นสมาธิที่ละเอียดปราณีตกว่า ปัญญาที่ไม่ต้องอาศัยวิตกวิจารก็ละเอียดปราณีตกว่า เห็นการขยับปั๊บปั๊บแค่นี้เองก็แค่นี้ก็พอละคือสมาธิเราอยู่แค่ไหนก็แค่นั้นเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดดับแค่นี้ นะ